เกษียณแล้วถ้าเอาบำนาญเราจะได้เงินก้อนหนึ่งก้อน คือ ล้านต้นๆกับเงินเดือนใช่ไหม คือเขาเอาเงินเรามาแบ่งเป็นสองก้อนแล้วแบ่งจ่ายเป็นเดือนให้เราใช่ไหม อ่ะตั้งหลักก่อน คือเท่าที่อ่านนะครับกำลังสับสนกันอยู่ซึ่งบอกไว้ก่อนนะครับว่า ไม่แปลก ผมเคยไปสอนคอร์สล่าสุดนะครับเป็นคอร์สที่ได้รับเชิญให้ไปสอนข้าราชการนะครับซึ่งในนั้นเนี่ยคนประมาณ ห้าสิบหกสิบ คนก็มีอยู่ประมาณ สองถึงสาม คนที่ยังเข้าใจว่าไม่มีบำนาญแล้วนะครับมีแต่เงินกบข ดังนั้นผมขออนุญาตพูดสรุปเลยนะครับรวมกันเลยนะครับแล้วก็ขออนุญาตใส่ความคิดเห็นส่วนตัวเข้าไปด้วยนะครับอย่างแรกนะครับข้อเท็จจริงก่อนนะ อย่างแรกก็คือ ข้าราชการปัจจุบันนะครับเป็นสมาชิกกบขโดยส่วนใหญ่นะครับเป็นข้าราชการเป็นสมาชิกกบขประมาณล้านกว่าคนนะครับแต่ก็มีบางส่วนที่ยังไม่เป็นก็เช่นข้าราชการส่วนท้องถิ่นนะครับซึ่งเขาก็จะมีสูตรคำนวณบำเหน็จบำนาญต่างไป ทีนี้เราก็จะขอพูดถึงเฉพาะข้าราชการส่วนใหญ่นะครับก็จะมีอยู่สิบสี่ประเภท ซึ่งพรบกองทุนบำเหน็จบำนาญข้าราชการเนี่ยเขากำหนดมาว่าให้ข้าราชการที่บรรจุหลังจากที่กฎหมายมีผลบังคับใช้ก็คือมีนา สี่สิบ นะครับน่าจะเป็นวันที่ ยี่สิบเจ็ด มีนา สี่สิบ เป็นสมาชิกนะครับเพื่อ ที่ เมื่อเป็นสมาชิกแล้วเนี่ยรัฐมีหน้าที่ส่งเงินสะสมนะครับ ส่งเงินสมทบกับชดเชยให้นะครับเพื่อ เป็นหลักประกัน นะครับพร้อมกับ มีการเปลี่ยนแปลงนะครับสูตรการคำนวณบำเหน็จบำนาญนะครับซึ่งรายละเอียดพวกนี้เดี๋ยวมันจะอยู่อีกเรื่องหนึ่งนะครับทีนี้ผมขออนุญาตพูดให้เข้าใจก่อนนะครับว่า สำหรับคำถามนี้นะครับขออนุญาตสรุปว่า หนึ่ง เราเป็นข้าราชการและเป็นสมาชิกกบขนะครับเมื่อวันที่เราเกษียณหรือว่าลาออกหรือว่าออกด้วยเหตุต่างๆเนี่ยซึ่งเราจะมีเงินอยู่สองส่วนนะครับเงินอยู่สองส่วน ถ้าเราถูกไล่ออกนะครับกรณี worst case ถ้าถูกไล่ออกเนี่ยจะไม่เหลืออะไรเลยนะครับบำเหน็จบำนาญไม่มีแต่ว่าจะมีเงินกบขอยู่ แต่อันนี้เราไม่พูดถึงนะเราจะพูดถึงแค่กรณีคนปกติทั่วๆไปนะครับเมื่อเราเกษียณแล้วจะมีเงินอยู่สองส่วนนะครับส่วนแรกเป็น เงินจากกระทรวงการคลังนะครับ เราเรียกว่าเขาเรียกอะไรครับเงินจากรัฐเนี่ยกระทรวงการคลังนะครับก็คือ เลือกได้ว่าจะรับบำเหน็จหรือบำนาญนะครับ บำเหน็จก็เงินเดือนสุดท้ายคูณด้วยเวลาราชการส่วนบำนาญก็เป็นสูตรสมาชิกกบขก็คือเฉลี่ยหกสิบเดือนคูณด้วยเวลาราชการหารด้วยห้าสิบ ทั้งนี้จ่ายไม่เกินร้อยละเจ็ดสิบนะครับพูดง่ายๆคือวันที่เราเกษียณถ้าเราเลือกรับบำนาญเราจะได้บำนาญจากกระทรวงการคลัง ไปตลอดชีวิตนะครับไปตลอดชีวิตไปจนกว่าจะตุยเลยนะครับไปจนกว่าจะตุยเลย ส่วนที่สองนะครับก็คือเงินกบข ข้าราชการที่เป็นสมาชิกกบขจะมีเงินกบขทั้งนี้เงินกบขแต่ละคน มากน้อยไม่เท่ากันออมเพิ่มมากน้อยไม่เท่ากันเลือกแผนลงทุนมากน้อยไม่เท่ากัน นะครับแยกให้ออกนะหนึ่งเงินจากรัฐสองเงินจาก เงินจากรัฐก็คือเงินบำเหน็จบำนาญนะครับเงินจากกระทรวงการคลังกรมบัญชีกลางนั่นแหละส่วนอีกอันหนึ่งก็คือเงินกบขนะครับมากน้อยไม่เท่ากัน ออมเพิ่มตอนนี้เวลาราชการอีกเยอะเนี่ยก็จะได้ผลตอบแทนแตกต่างกันไปอันนี้ก็ ว่ากันไปนะครับ ทีนี้จากคำถามที่บอกว่าเอามาแบ่งจ่ายอันนี้ไม่ใช่นะครับ รู้ไหมครับว่ามีบางคนไม่เข้าใจนะครับแล้วก็บอกว่าเฮ้ยเกษียณมาแล้วไม่มีแล้ว บำเหน็จบำนาญมีแต่เงินกบขมาทยอยแบ่งจ่ายนู่นนี่นั่นบางคนก็มั่วกันไปหมดนะครับมั่วเข้าใจมั่วก็คือว่ามีเงินกบขล้านกว่าแล้วก็มาแบ่งเป็นบำนาญอะไรก็มั่วหนักเข้าไปอีกนะครับหรืออย่างบางคนก็สูตรอะไรก็ไม่รู้เยอะเลย ดังนั้นนะครับอยากให้ท่านนะครับคนที่ดูคลิปนี้อยู่หรือเจ้าของคำถามนะครับก็อยากให้ท่านศึกษาเข้าใจนะครับเวลาเราไปบอกต่อเนี่ย เราก็จะได้บอกต่อข้าราชการให้เขาอ่าเขาจะเข้าใจนะครับเพราะว่ามันมีผลนะครับผมจะบอกให้ว่ามันมีผลก็คือคนที่เขากังวลหรือว่าคนที่ เขาเข้าใจเมื่อเขาศึกษาแล้วเขาเข้าใจแล้วก็เห็นว่าเฮ้ย ระบบบำเหน็จบำนาญมันเปลี่ยนไปนะมันจะทำยังไงล่ะให้ชีวิตเขามีความมั่นคงหลังเกษียณนะครับ ลองคิดดูนะครับถ้าลองคิดเล่นๆว่าถ้าคนคนหนึ่งนะครับ เมื่อรู้ตัวว่าจะเกษียณแล้วนะครับ หันไปทางไหนนะครับบ้านช่องก็ไม่มีรถลาก็ไม่มีนะครับหนี้สินเยอะแยะไปหมด ถ้าจะเกษียณแล้วเขาดันไปอยู่ในตำแหน่งที่มันสำคัญสำคัญท่านลองคิดดูว่าเขาจะรับราชการแบบไหนนะครับ แต่ตรงกันข้ามนะครับกับอีกคนหนึ่งที่เขามีความมั่นคงหลังเกษียณให้เงินกบขเขาเยอะเขาประหยัดอดออม ใช้จ่ายไม่สุรุ่ยสุร่ายเพื่อเอาเงินไปออมเพื่อเอาไปลงทุนทำนู่นทำนี้ซื้อบ้านหนี้สินไม่มี ที่พักก็มีทุกอย่างไม่มีนะครับชีวิตมีความมั่นคงท่านลองคิดดูนะครับว่า คนที่มีความมั่นคงเขาจะรับราชการ อย่างไรนะครับอันนี้ก็จะเป็นไอเดียเป็นจุดประเด็นดังนั้นการที่เรามาพูดคุยการส่งต่อ ความรู้นะครับในการออมเพื่อส่งเสริมให้กับข้าราชการทุกคนนะ รู้จักการออมรู้จักการบริหารการเงินผมเชื่อว่าเป็นสิ่งที่ดีนะครับแต่การที่เราจะไปบอกว่าเฮ้ยแย่แล้วกบขไม่ดีกบขไม่มีตังค์สูตรบำเหน็จบำนาญไม่มีแล้วนะครับอันนี้ก็มันไปสร้างความ คือถ้าเกิดมันเป็นเรื่องวิตกกังวลแล้วมันเป็นความจริงก็ว่าไปอย่างนะครับอย่างผมเองก็เคยทำอยู่บ่อยๆนะเช่นเวลาที่แผนหลักติดลบหรือว่ามีหน่วยลงทุนที่มันลดลงเบ้อๆนะครับแล้วก็เฮ้ย มัน พูดง่ายๆคือเราก็ต้องหยิบขึ้นมาเป็นประเด็นนะครับเพื่อให้คนนะเอะฉุกคิดหรือว่าอย่างอาจจะมีกบขมาส่องดูแล้วรู้สึกว่าเฮ้ยมีคนเขาติดตาม การดำเนินงานอยู่นะเขาก็จะได้เกรงใจนิดนึงนะครับอันนี้ก็เป็นสิ่งที่เราพูดคุยกันแต่มันก็ต้องมีข้อมูลพื้นฐานมาจากข้อเท็จจริงว่าเฮ้ย ตัวเลขมันว่าอย่างนั้นมันเป็นอย่างนั้นจริงๆไม่ใช่ว่าไปบอกว่าเฮ้ยกบขแย่แล้วเจ๊งแล้วโดยที่พอผมถามกลับไปว่า มีแหล่งอ้างอิงไหมคิดยังไงเจ๊งยังไงนะครับตอบไม่ได้นะครับ <laughs> เราก็ไม่มาตอบด้วยเหมือนอย่างหลายๆครั้งที่มีคนมาบอกว่าเฮ้ยกบขเมื่อก่อนเคยขาดทุนผมบอกว่าปีไหนนะครับบางคนยังไม่รู้เลยว่าปีไหนนะครับแล้วบางคนก็ไม่รู้ด้วยว่าปีไหนขาดทุนปีถัดมามีกำไรก็ไม่เข้าใจอีกนะครับเพราะว่า มีการส่งต่อความรู้จากคนรุ่นก่อนๆที่เขามีไบแอดนะครับคนรุ่นก่อนๆเนี่ยคือข้อมูลข่าวสารไม่ได้ครบถ้วนบางคนสมัครเป็นสมาชิกกบขโดยที่ไม่รู้เลยว่าสูตรบำเหน็จบำนาญเปลี่ยนไปนะครับเมื่อเกิดเขาเรียกนะครับเมื่อมีการเปิดให้อันดูเนี่ยเขาก็พากันอันดูแล้วก็รู้สึกว่าเฮ้ยกบขเนี่ยทำเขาเสียเวลากบขเนี่ยมันแย่นะครับแล้วเขาก็ไปส่งต่อความคิดส่งต่อไบแอดให้กับคนรุ่นหลังว่ากบขมันแย่ นะครับทำให้ปิดโอกาสซึ่งถ้าใครหลายๆคนที่มาทีหลังเนี่ยแล้วเรามารู้จักกบขจริงๆแล้วเราก็มาศึกษาว่าเออเฮ้ย สูตรบำเหน็จบำนาญมันเปลี่ยนไปแล้วนะแทนที่เราจะรับราชการแล้วก็หวังว่าเราจะมีเวลาราชการเยอะๆเก็บวันทวีคูณเยอะๆหรือการที่ รอให้ตำแหน่งหายใจไปเรื่อยๆเดี๋ยวตำแหน่งก็สูงเองเดี๋ยวเราไปขอ ปีสองปีสุดท้ายขอกระโดดข้ามแท่งไปนะครับขอความเมตตาจากผู้บัญชาอันนี้ก็เป็นความคิดอีกในยุคก่อนนะครับแต่ข้าราชการยุคใหม่เนี่ย เราก็ต้องมองว่าเมื่อบำเหน็จบำนาญมันหายไป มันลดลงไปทำยังไงเราถึงจะมีความมั่นคงมากขึ้นนะครับก็จะมีการออมให้มากขึ้นรู้จักเลือกแผนลงทุนที่เหมาะสมมากขึ้นหรือแม้แต่ถ้ามันยังไม่ถึงเป้าหมายเราก็ ออมต่อนะครับสำหรับบางคนที่ไปถึงจุดที่ว่าสามารถออมได้เยอะๆนะครับแล้วก็ฝึกใช้จ่ายที่ต่ำกว่าความเป็นจริง คนกลุ่มเนี่ยก็กลายเป็นว่าพอถึงเวลาเกษียณแล้วแทบจะไม่มีความจำเป็นที่จะต้องใช้เงินกบขเลยก็มีนะครับผมก็มีตัวอย่างมาแล้วว่ามีพี่ที่เขาออมเยอะๆนะครับแล้วพอเกษียณมาเอ้ยก็ไม่มีความจำเป็นพอถึงเวลามีโอกาสนะครับมีคนเขาขายที่ให้ก็สามารถซื้อได้ถอนได้เงินกบขที่ออมต่อนะถอนได้ภายในเจ็ดวันนะครับคุณรู้หรือเปล่านะครับเงินล้านกว่าบาทเนี่ย เอาละนะครับก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์แล้วก็จะเป็นไอเดียนะครับสำหรับใครที่ยังมองว่ากบขมันแย่นะครับผมไม่คิดจะมาเถียงนะครับว่ามันแย่ไม่แย่เพราะว่ามันเป็นมุมมองของท่านมันเป็น เขาเรียกนะครับมันเป็น ความเห็นของท่านนะครับและผมก็ไม่ใช่คนประเภทที่จะไปบอกว่าความคิดเห็นของใครมันผิดนะครับผมก็แค่ให้ความคิดเห็นอีกด้านหนึ่งถ้าท่านบอกว่ากบขมันแย่ผมก็จะบอกว่าเฮ้ยมันดียังไงในส่วนที่มันดีมันก็มีนะครับถ้าท่านหาเจอพูดง่ายๆคือ ถ้าท่านเป็นสมาชิกกบขและมองว่ามันแย่ ถามว่าอีกห้าปีสิบปีท่านจะทำยังไงแต่สำหรับผมเองนะครับผมก็อยากจะบอกว่าผมก็รู้นะครับว่ามันก็มีข้อดีข้อเสียแต่ถ้าเกิดเรามองว่าเฮ้ยมันโอเคนะแล้วเราต้องเก็บออมมากขึ้นอะไรมากขึ้นนะครับแล้วเราก็ใช้กบขให้มันเป็นเครื่องมือทางการเงินผมก็เชื่อว่ามันก็จะเปิดโอกาสอีกหลายๆอย่างให้เราได้เห็นนะครับและเมื่อเรามีประสบการณ์กับกบขไปเรื่อยๆแล้วเราก็จะรู้สึกว่าเฮ้ย จริงๆแล้วการลงทุนกบขมันไม่ได้มีแต่การเปลี่ยนแผนกบขนะมันยังมีอีกหลายสิ่งหลายอย่างเลยหรืออย่างน้อยๆก็ลองไปดูนะครับไปดูคลิปดูอะไรเราก็ได้อาจจะได้บัตรเติมน้ำมันนะครับบัตรซื้อของบัตรลดราคามีข้อดีอีกเยอะเลยนะครับถ้าท่านเปิดใจแล้วก็ลองดูกบขนะครับสำหรับคลิปนี้ก็หวังว่าจะมีประโยชน์แล้วก็ฝากทุกท่านกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับขอบคุณครับ